สวัสดีครับทุกคน Good boy Thailand วันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์แบบ เขาเรียกว่าเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แบบเต็มรูปแบบนะครับ สิบสาม เมษายนวันนี้ก็เริ่ม คนก็ได้เริ่มวันหยุดแบบจริงจังเต็มรูปแบบนะครับ กลับไปสู่บ้าน เกิดเมืองนอนไปไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่กันนะครับวันนี้ก็เลยชวนลูกๆนะครับสองสาว จะขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ออกไปที่อำเภอแม่แตงนะครับเพราะว่าจะไปรดน้ำดำหัว คุณยายคุณยายทวดใช่ไหมครับนะคุณยายทวดของเด็กๆสองคนนี้ น้องไอติมกับน้องกะทิ นะครับจะไป รดน้ำดำหัวยายทวดกันที่อำเภอแม่แตงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่า พอไปรดน้ำดำหัวยายทวดแล้วเนี่ยยายทวดจะอวยพรให้กับพวกเรายังไงบ้าง นะครับ เป็นแบบ คำเมืองเป็นแบบนะภาษาเหนือนะครับจะไปดูว่ายายทวดจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยครับ โอเคถึงบ้านที่แม่แตงแล้วนะครับที่จะไปหา ยายทวดนะครับแล้วก็จะไปรดน้ำดำหัวแกแล้วเดี๋ยวจะไปเตรียมของ นะครับเป็นกระเช้าเล็กๆนะครับแล้วก็มีของที่แกชอบกินอะไรเงี้ยครับ เอาไปฝากแก แล้วก็ไปขอพร ปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยจากแกกันนะครับ ยิ้ม นี่นะครับก็เป็นของที่จะไปไหว้ยายทวดนะครับ
หนักมากเลยค่ะ
<laughs> มีขนมขบเคี้ยวที่แกชอบนะครับ ก็ถือไปโดย
กล้วยด้วยค่ะ
เด็กหญิงกะทิ
<laughs>
ตอนนี้เดินไปหาคุณทวดกันดีกว่านะครับแกอยู่บ้านข้างๆกันนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เป็นอำเภอแม่แตง ตรงนี้ก็เรียกว่าตลาดแม่มาลัยนะครับของอำเภอแม่แตง นี่ ในช่วงโควิดนะครับ มาหาคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องใส่แมสแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและ คนเฒ่าคนแก่น่ารัก
นะว่า
หน้าเหมือนกันไหม
เออ มันตื่น
เมื่อกี้นี้ยายทวดอวยพร อวยพรแล้ว อาจจะไม่ได้ยินเนาะมันอยู่ไกลยายทวดอาจจะพูดเบาหน่อยนี่อยากให้ยายยายทวดอวยพรเป็นคำเมือง
อืม เออ
ชัดๆหน่อยเผื่อว่าคนที่อยู่เมืองนอกเป็นคนเหนือเนาะแล้วเขาไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอ่ะยายทวดอวยพรหน่อย
อืม อื ม ๆ ๆๆ เออ ขอให้ลูกหลานอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ ไร้โรคภัยไข้เจ็บ มีพลังกายแข็งแรง อายุมั่นยืนยาว มีความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ดี ๆ ทุกวัน ๆ ด้วยความ อืม สบายกายสบายใจ ด้วยความสุข ด้วยคิดสิ่งใดก็สมหวังในสิ่งที่ดีที่ปรารถนา ด้วยความ ด้วย ความสุข ความสบายกายสบายใจ
อืม
ไปทางไหนทิศใด ขอ อืม เดินทาง ขออยู่ดีมีสุขปลอดภัยทุกที่ทุกทาง เดินทางด้วย ความดีความงามสวัสดิภาพ ด้วยความสุข ด้วยความเจริญยิ่ง ๆ ขึ้นไป
อืม อันนี้ก็ขอให้พรนี้
เออ เออ
ส่งไปถึงคนไทย
อืม
ที่ดูอยู่ให้คนที่ชมคลิปของ
อืม
Good boy Thailand อยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนเนาะก็ให้ขอให้พรของยายทวดนี้ไปถึงทุกคนเลยนะครับได้รับพร
อืม ๆขอ เออ
ในช่วงสงกรานต์ในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับ
อืม บ่อยู่ทางไหนทิศใดทางใด
ครับ
บ้านไหนเมืองไหน ขออยู่ร่มเย็นเป็นสุข
สาธุ
สุขกายสบายใจ
จ้าสาธุสาธุสาธ
จ้ะ อืม
ุ
จ้ะ
ครับตอนนี้ก็กลับมาจากบ้านของยายทวดแล้วนะครับกลับมาที่บ้านในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็ ขอเป็นการอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขสมหวังสงบร่มเย็น สิ่งร้ายๆสิ่งชั่วร้ายต่างๆสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตก็ขอให้ผ่านไปหมดไปนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆ หลังจากสงกรานต์หลังจากปีใหม่ไทยนี้ไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับมีแต่ความสุขทุกคนนะครับ